นะคะ
กลับมาตื่นตาตื่นใจนะครับกับกองร้อยวิ่งสวนสนามทั้งแปดกองร้อยนะครับ
เอาละค่ะ ค่ะนะคะนี่ก็นะเปลี่ยนเพลงเป็นเพลงไทเติ้ลแหลกแล้วนะคะมีความเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ขอเสียงตบมือดังๆนะครับต้อนรับการสวนสนามนะครับกองร้อยวิ่งสวนสนามของกองร้อยวิ่งสนามที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ สำหรับกองร้อยวิ่งสวนสนามที่หนึ่งนะคะจัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลซึ่งเป็นสถานศึกษาวิชาทหารที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากกองร้อยวิ่งในการสวนสนามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสังเกตจากธงประจำกรมนักศึกษาวิชาทหารได้รับการประดับริ้วเชิดชูเกียรติค่ะ สำหรับผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหาร ลัทธชัยปรางพรมมาค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับกองร้อยวิ่งสวนสนามกองร้อยที่หนึ่งนะครับ
นี่คือแชมป์เก่านั่นเองค่ะนะคะอย่าลืมว่านะคะเรามีการพิจารณาในเรื่องของการให้รางวัลการสวนสนามด้วยนะคะและสำหรับกองร้อยวิ่งสวนสนามที่สองนะคะจัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่นักศึกษาวิชาทหารชวมินทร์ชอบมิตรค่ะ
จากกองร้อยวิ่งสวนสนามกองร้อยที่สองนะครับติดตามด้วยกองร้อยวิ่งสวนสนามที่สามนะครับ
ค่ะนะคะสำหรับกองร้อยวิ่งสวนสนามที่สามนะคะจัดจากกรมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนเมืองคง สำหรับผู้บังคับกองร้อยวิ่งได้แก่ นักศึกษาวิชาทหารธีระพงษ์